สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เห็นผมใส่เสื้ออย่างนี้ก็เพราะว่าผมถ่ายคลิปในวันที่ 13 เมษายนเป็นวันสงกรานต์พอดีเมื่อเช้าไปวัดไปทำบุญที่วัดแล้วก็ไปบ้านคุณยายพบว่าพัดลมที่บ้านคุณยายเสีย วันนี้ก็เลยบอกคุณยายว่าผมจะเอาไปซ่อมให้นะครับเผื่อทีว่าซ่อมได้จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพัดลมบ้านคุณยาย เสียที่ตรงไหนจะซ่อมได้หรือเปล่าครับ ลำดับแรกผมจะเช็คว่าที่สวิตช์มีปัญหาหรือเปล่านะครับโดยการที่ เปิดด้านนี้ เมื่อเปิดฝาล่างของพัดลม ก็พบว่าที่สวิตช์นั้นมีขี้ฝุ่นจำนวนมากผมจะทำการ วัดไฟว่าไฟจาก สายปลั๊กเนี่ยนะครับ จะผ่านสวิตช์ไปที่ สาย speed พัดลม เวลาเรากดเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เนี่ย ไฟจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลอง วัดดู โอเคนะครับปลั๊กไม่มีปัญหาแต่ว่าจากสวิตช์ที่จะไปหาสาย speed เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3นั้นเดี๋ยวผมจะลองดูว่าทำงานหรือเปล่าผมกดสวิตช์เบอร์ 1นะ นี่พอกดเบอร์ 1ปุ๊บ ไม่มีแล้วมันไม่ต่อปกติเนี่ยถ้าเรากดเบอร์ 1คู่นี้จะต่อกดเบอร์ 2คู่นี้จะต่อ กดเบอร์ 3คู่นี้ จะต่อเพราะฉะนั้นปัญหาอยู่ที่สวิตช์ เสีย และถ้าดูขี้ฝุ่นแบบนี้ก็เหมือนว่ามดนั้นจะเอาขยะเข้าไปทำรัง จึงทำให้หน้าสัมผัสไม่ไปสัมผัสกันนะครับผมจะถอดสวิตช์ออกมาทำความสะอาด ใช้แปรงถู แล้วก็เคาะ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการวัดไฟนะ ว่าไฟ จากสายสี น้ำตาลซึ่งเป็นสายที่มาจากปลั๊กเนี่ยมันจะมาที่สวิตช์หรือเปล่าถ้าผมเปิดสวิตช์ ถ้าผมกดสวิตช์หมายเลข 1อ้าวไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดสักด้านหนึ่ง แสดงว่าแปรงที่ผมถูเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาคราบมดที่ติดอยู่ ตรงนี้ออกไปได้ผมจะใช้กระดาษทราย ทำเป็นแผ่นบางๆทำเป็นแผ่น แบบนี้ แล้วก็ถู ถูตรงหน้าสัมผัสนี่นะครับ นี่ โอเค สวิตช์ทำงานได้แล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลอง เสียบปลั๊ก ดูว่า พัดลมทำงานหรือเปล่า เปิดเบอร์ 1เอาไว้เลย แล้วปลั๊กอยู่นี่ โอเค ผมเห็นใบพัดลมหมุนแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ใบพัดลมหมุนแล้ว เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย คุณยายไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่แล้วครับ ก็ผมประกอบสวิตช์เข้าที่เดิมเลยครับตอนนี้ อันนี้คือไปทำความสะอาดมาแล้วนะครับ ก็ผมจะประกอบ เข้า ท่านอาจจะคิดว่ามันต้องมีเครื่องมือแบบนี้สิถึงจะซ่อมพัดลมได้จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับแต่เราสามารถสังเกตดูจากสภาพทั่วๆไปก็ได้ถ้ามันมีขี้ฝุ่นเยอะขนาดนี้มันก็ผิดสังเกตก็เพียงแค่เอาขี้ฝุ่นออกคราบมดที่มันบี้แบนตายอยู่นั่นแหละครับ มันต้องใช้กระดาษทรายช่วยขัดนะครับโดยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือพวกนี้แต่ถ้าท่านมีเครื่องมือพวกนี้แล้วไม่รู้ว่าต้องเปิดไปตรงไหนจะได้ยินเสียงปิ๊บปิ๊บเนี่ยครับก็ดู ที่เป็นรูป ขีดโค้งๆขาวๆเนี่ยครับเนี่ยครับ นั่นแหละครับ ถ้าเราเอาสายมาชนกันมันก็จะ ดัง นี่ ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ ตรงนี้อยู่นี้นะครับ เป็นมิเตอร์แบบเข็มก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็ดังเหมือนกันนะครับนี่ อยู่นี่ ส่วนอันนี้ก็ต้องปิดมาที่ นี่เหมือนกันครับแต่ต้องกดฟังก์ชันก่อนถ้ารุ่นนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ พัดลมของ คุณยายบุญอิ่ม ก็เสร็จเรียบร้อย คุณยายบุญอิ่มก็คือแม่ยายผมเองครับ ถ้าหากว่าพัดลมของท่านผู้ชมเสีย แต่ไม่ได้เสียด้วยอาการมดเข้าไปทำรังในสวิตช์แบบนี้จะทำอย่างไร ท่านเข้าไปที่ช่อง SomchaiDIY แล้วพิมพ์คำว่าซ่อมพัดลมท่านก็จะเจอว่าผมอัปโหลดวิดีโอที่เกี่ยวกับซ่อมพัดลมในอาการต่างๆ เช่นเพลาฝืด พัดลมไม่หมุน เทอร์โมฟิวส์ขาด เปลี่ยน capacitor เปลี่ยนเพลาซ่อมเพลาเป็นต้น ท่านที่ยังไม่ได้ติดตาม SomchaiDIY อย่าลืมคลิกติดตามด้วยนะครับ ผมอัปโหลดวิดีโอที่มีสาระความรู้แบบนี้อย่างสม่ำเสมอสำหรับวันนี้ในช่วงโอกาสวันสงกรานต์ก็ขอกล่าวคำว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสวัสดีปีใหม่ไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ